อ่ะมาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับวันนี้นะขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่สัก2คันแล้วกันนะ วันนี้นกไม่อยู่นะเช้านี้นกไม่อยู่นะติดงานวิ่งเอกสาร นะผมก็ ทำหน้าที่พิธีกรคนเดียวเช่นเคยนะ ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ Honda CB 650F นะปี 2016 สี Tricolor ยอดฮิต นะส่วนอีกหนึ่งคันนะ คาวาซากิ นะ Ninja 300 ABS ปี 2016 สีเขียวดำ นะลายสติ๊กเกอร์มอนเตอร์ นะ ไล่คันแรกนะสี Tricolor คันนี้เป็นสียอดฮิตนะมีอุปกรณ์ตกแต่งมาหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวแต่ง กันล้มเครื่อง นะ slip-on ปลายคาร์บอน นะฮะ กันดีด ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้ไฟท้ายแต่งมัดแตงนะถังเดิมโรงงานสีสวยๆนะ ฝาโช้คบนนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 26,000 โล นะ รถสภาพโดยรวมก็ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดหน่อย นะ ไม่รู้เห็นป่ะเนี่ย นะฮะ นิดหน่อยนี่คือนิดหน่อยจริงนะ ไม่น่าเกลียด อ่ะ โอ้โหเสียงท่อสะใจวัยรุ่น ลั่นนะเขาบอกว่าลั่นนะครับ อ่ะ คันที่2นะฮะคาวาซากิ Ninja 300 ปี 16 สีเขียวดำ มาพร้อมสติกเกอร์แต่งนะ เกียร์โยง นะไม่ใช่เกียร์โยงสิเกียร์โยงมันต้องโยงไปใช่ไหมมันก็กึ่งโยงนะแต่ว่ามันเป็นแค่ชุดหน้าแล้วก็ slip-on ปลาย Akrapovic นะ สภาพรถโดยรวมคันนี้ก็ถือว่า 8-90% พร้อมใช้งาน มีริ้วรอยบ้าง นิดหน่อย เร็วดิ
สวัสดีจ้า นกจัดไปมือขวาเฮียตีจัดให้จ้า
ผมก็ลองอยู่เนี่ย
ไปส่งไอ้นี่การบ้านให้ครูหน่อย
การบ้านลูกใคร
ฮะการบ้านลูกเฮีย
โอ้แล้วไปไม่บอกเลยนะ
ไปส่งเลยเดี๋ยวช้า
ผมก็ โอ้โหจะไปทำงานต่อดีครับ คันนี้เอาบอกเลยกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ย สภาพแบบนี้แม่งเกิน90ผมบอกเลย
90%
ได้
นะ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อย
ตามการใช้งานอ่ะ
อ่ะขอฟังเสียงเครื่องฮะ
โอ้ยนิ่ม
โอ้โห พอ
ติดมือ
ราคาโจร
ครับผม
สีไต
สีใจ
ปี16โครงแดงแม่งหมดตลาดแล้วอะ
หมดตลาด
ไม่รู้จะหาจากไหนมาอันนี้ก็ปี16เหมือนกันนะเว้ย
16เหมือนกันแต่ว่า
นะ
ตัวนี้ก็เคยติดท็อปนะ
สียอดฮิต
สียอดฮิตอ่ะ
สี tricolor รู้อยู่สียอดฮิต 145,000 บาทพอ
อุ้ย 145,000 บาท
ราคาเป็นไง โอ้โห
โคตรช็อตเลยช็อตราคาตลาด
145,000 บาท Ninja 300 ปี16เขียวดำ เอาเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราสโลแกนเราแม่งราคาโจรอยู่แล้วอ่ะ
69,000 บาท
อ้าว69,000 บาท
พอนะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
ข้างในก็นั่งทำอะไรกัน
อ่ะ อ๋อมาเซ็นสัญญาไปแล้ว FZ ไปแล้ว
เช็คเกอร์กรุงศรี
ได้
นะ ลูกค้า
เป็น checker เหมือนกัน
เป็น checker เหมือนกัน
checker เหมือนกัน
นี่รู้เหลี่ยมที่ผายเลย
checker รู้เหลี่ยมกันแล้วก็เก็บปะทะเหลี่ยมกันแบบ
<laughs> อ่ะเอ้านะ FZ ล่าสุด FZ 09 สีแดง
ใช่
ไมล์ 4,000 โล
ใช่
เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม
นะอ้าววันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ